ลูก ห้าคนให้ตรงให้ตรงนะคะ ให้ตรงนะคะใจเย็นๆใจเย็นๆ slow motion หน่อยค่ะผู้มอบนะคะ
ใครได้ตุ๊กตาไม่ถึงสองตัวมาทวง
ตบมือนะคะหันหน้าหันหน้าหันหน้า หันหน้าหันหน้าถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะลูกอ่ะ ยืนข้าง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 
พี่แมวดูตุ๊กตา
ลูกเอ้ย
พี่ช่วยดูตุ๊กตา
ปันปันเอ้ย อ่ะพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ อ่ะพร้อมตุ๊กตาหลายรอบอ่ะถ้านั้นพี่แมวช่วยคนละ2ตัวนะคะช่วยหน่อยนะคะ
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ทีมงานชมรมช่วยคนละ2ตัวนะคะเอาเหมือนกันไหมหรือว่าต่างกัน
ไม่เหมือนค่ะ มีสามแบบ
เดี๋ยวให้ท่านมอบดีกว่าได้ถ่ายรูปความน่ารักไงเราต้องมีความน่ารักโมเมนต์น่ารักด้วย
ไม่ชอบก็ไปแลกกันเอง
โชว์เต่า2ตัวค่ะ
ได้คนละสองตัวนะคะ
ปัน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 ได้แล้วปันปัน ถือขอโทษนะเราประชาสัมพันธ์ถือเป็นพ็อปด้วยนะช่วยกันทำมาหากินนะท่านทุกท่านเลยนะคะ ช่วยกัน เอาถือเดี๋ยวก่อนกลุ่มนี้เดี๋ยวก่อน ถือไว้นะถือไว้คนละ2ตัวเต่าเยอะลูกเต่าเยอะเต่าเยอะ
ตุ๊กตาอีกอันน่ารักไม่เอามา
เอาใส่กางเกงลูกขอโทษนะหนูจิ้มกางเกงหนูหน่อย เดี๋ยวถ่ายรูปไปโรงเรียนเราต้องสวยงามลูกเดี๋ยวพี่เป็นกรรมการหลายส่วน โอเคยิ้มยิ้มยิ้มด้วยยิ้มด้วย แป๊บซี่เลยค่ะแป๊บซี่นะคะประชาสัมพันธ์ทุกพื้นที่ทั้งท่านสสสกทั้งโรงเรียนนะคะ พร้อมนะคะแป๊บซี่ได้ โอเคชุดแรกผ่านไปขอบคุณท่านทุกท่านนะคะขอบคุณลูกขอบคุณ2ตัวค่ะได้คนละ2ตัวกลับไปนั่งที่ก่อนกลับไปนั่งที่ก่อนเด็กนักเรียนทุกคนกลับไปนั่งที่ก่อนแถวต่อไป5คนพี่แมวให้ ท่านมาเรียงไปตรง5ท่านเลย5คน5คนมาลูก5คนนะเดี๋ยวให้ พร้อมๆกันนะ คนนี้ใจนั่นหน่อย สวัสดีก่อนครับสวัสดีก่อนครับสวัสดีก่อนครับมอบตุ๊กตาก่อน มอบตุ๊กตาก่อนลูก สวัสดีครับหันหน้าหันหน้า นะ ทุกกลุ่มเป้าหมาย หันเอาตุ๊กตานะลูกนะเดี๋ยวเอาซองฝากคุณแม่นะคะ ยิ้มลูกยิ้มยิ้มถือสวยๆPR นะ เรามอบจริงนะคะ กลับบ้านตากล้องเสร็จแล้วนะให้สัญญาณด้วยนะคะตากล้องเสร็จไม่เสร็จเนี่ย เรียบร้อยได้แถวต่อไป แซลมอน แซลมอนไปด้านนู้นเลย แซลมอนไป หนูมาตรงนี้ลูกเจอกับ ลำจ้ามาลูก ได้ทุนสวัสดีด้วยแซลมอนลูก สวัสดีครับยัง แซลมอน ปีนี้แซลมอนเต้นน้อยมากเลย มอบตุ๊กตานะมอบตุ๊กตาลูกมอบตุ๊กตายิ้มแป๊บซี่นะคะ โอเคขอบคุณพี่ๆขอบคุณท่านทุกคนนะโอเคป่ะหมดหรือยังคะ หมดแล้วนะคะอีกหนึ่งทุนเดี๋ยวป้าเบนมอบให้ท่านผอ.เลยค่ะ เดี๋ยวป้าเบนมอบ ไม่อีกคนนึงลาออกแล้วไปย้ายไปเดี๋ยวมอบให้ท่านผอ.เลยนะคะอีกหนึ่งทุน ค่ะ ค่ะ โอเคขอบคุณทุกท่านนะ น้องๆค่ะขออนุญาตได้ไหมคะถ่ายรวมนักเรียนเรา ขอตัวแทนผู้ปกครองมาถ่ายรูปด้วยนะ เชิญเลยค่ะเชิญน้องๆนักเรียนทุกคน มาเร็ว ผู้ปกครองคนไหนคุณพ่อคุณแม่มาเก็บเงินกับลูกเลย เก็บเงินเดี๋ยวเงินร่วง เดี๋ยวปันปันดูให้น้องหน่อย ปันปันเก็บตังค์ก่อน ไม่งั้นฝากคุณครูช่วยดูซองให้หน่อยนะ ดูในซองมีตังค์หรือเปล่านะ ดูด้วยดูด้วยฝากคุณครูเลยครับฝากคุณครูไว้ มีตังค์หรือเปล่าดูคุณครูด้วย ขอถ่ายรูปรวมของบางกะปิเราจะขึ้นประชาสัมพันธ์เรื่องทุนการศึกษาด้วยเชิญเลยค่ะน้องๆมา เอานั่งเนาะ